สวัสดีครับ ผมกัปตันวินเทจจาก Vintage Studio ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Quantum HD สอง นะครับ จากทางค่าย PreSonus นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ จะมี Input แล้วก็ Output นะครับ มาให้ถึง สอง In แล้วก็ สี่ Out นะครับ ซึ่งไมค์ Preamp ตัวนี้นะครับ จะรองรับ Dynamic Range นะครับ ได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า ดี บี นะครับ และยังมีฟีเจอร์ Auto Gain มาให้นะครับทำให้เราสามารถใช้งานได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นครับ และสำหรับมือกีตาร์และมือเบสนะครับ เจ้าตัว Quantum HD สอง ตัวเนี้ยก็ยังมีช่องสำหรับเสียบ Instrument มาให้ถึง สอง ช่องนะครับ และยังสามารถส่งสัญญาณนะครับกลับไป Reamp ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับงานทำเพลง และในซีรีส์ของ Quantum นะครับยังแถมโปรแกรมทำเพลง Studio One Plus มาให้ใช้งานได้ถึง สิบสอง เดือนนะครับและยังมีซอฟต์แวร์อื่นๆอีกมากมายนะครับที่เขาให้มานะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่อง power เปิดปิดนะครับแล้วก็ช่องสำหรับเสียบอะแดปเตอร์จ่ายไฟมาให้นะครับซึ่งตัวอะแดปเตอร์เนี้ยจะแถมมาให้กับตัวเครื่องในกล่องนะครับและถัดมานะครับเราก็จะเจอกับช่อง ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี เนี้ยจะเป็นรูปแบบ ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา และในส่วนของภาคสัญญาณดิจิตอลนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ จะรองรับสัญญาณ Optical เอ แด ซี นะครับ มาให้ถึง สอง in แล้วก็ สอง out นะครับทำให้เรานะครับสามารถขยาย Input แล้วก็ Output นะครับได้ถึง ยี่สิบ in และก็ ยี่สิบสี่ out นะครับ และยังมีช่องสำหรับเสียบ MIDI S P D I P มาให้อีกด้วยนะครับ และต่อมานะครับเราจะเจอกับช่อง Output นะครับ ซึ่งจะมีมาให้ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ซึ่งตัวช่อง Output ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็น Main Monitor สอง ช่องนะครับ แล้วก็ Line Output ครับอีก สอง ช่องนะครับ และช่องสุดท้ายนะครับเราก็จะเจอกับช่องเสียบไมโครโฟนนะครับมาให้ทั้งหมด สอง ช่องนะครับ ซึ่งจะสามารถเสียบช่องไมโครโฟนได้ แล้วก็ช่อง Line Level ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของข้างหน้าของตัว Quantum HD สอง กันนะครับ ซึ่งตัว Quantum HD สอง ตัวนี้ก็จะมีช่องสำหรับเสียบ Instrument มาให้นะครับทั้งหมด สอง ช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับ Reamp นะครับมาให้ทั้งหมด สอง ช่องเช่นกันครับ ซึ่งตัวช่องเสียบ Instrument เนี้ยก็จะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวช่อง Reamp เนี้ยจะอยู่ข้างล่างนะครับสองช่อง และในส่วนถัดมานะครับเราจะเจอกับช่องตัวเสียบหูฟังนะครับ ซึ่งช่องเสียบหูฟังตัวนี้ก็จะมีมาให้ทั้งหมด หนึ่ง ช่องนะครับ เราก็สามารถปรับเลเวลจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ Universal Control ครับ เพื่อ control ตัว Quantum HD สอง ตัวนี้กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเปิดหน้าเว็บของตัว PreSonus ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Audio Interface ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตรง Quantum HD นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเจอกับตัว Quantum HD สอง ตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ Buy Now นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเจอกับคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ให้เราดาวน์โหลดลงเครื่องของเราได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Mac นะครับ ให้กดดาวน์โหลดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้ Windows นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดจากด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ Universal Control เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปิดโปรแกรมของตัว Universal Control เข้ามานะครับ อ่าเราจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวหน้าจอตรงนี้เราก็จะสามารถปรับค่า sample rate ได้นะครับ ก็จะสามารถปรับได้ตั้งแต่ สี่สิบ สี่จุดหนึ่ง เคเฮิรตซ์ นะครับจนไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เคเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็จะมี Clock Source นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้เป็นแบบ Internal Source หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น เอส พี ดิฟ นะครับหรือ เอ แดท นะครับเราสามารถเลือก Clock Source จากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะเป็น Input Format แล้วก็ Output Format นะครับซึ่งช่องนี้นะครับก็จะโชว์จำนวน Input แล้วก็ Output นะครับที่ตัว Quantum ตัวนี้สามารถรองรับได้สูงสุดนะครับในกรณีที่ผมใช้ค่า Sample Rate ที่ สี่สิบแปด เคเฮิรตซ์ นะครับสังเกตว่าตัว Format นะครับก็จะเปลี่ยนไปเป็น ยี่สิบสี่ Channel นะครับผมจะลองเปลี่ยนกลับไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ตัว Input ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานตัว Quantum ที่หน้าคอนโซลของ เอช ดี สอง กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Universal Control ของตัวซอฟต์แวร์ไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปุ่ม Input กันก่อนเลยนะครับ จะมีมาให้ทั้งหมด สอง ปุ่มนะครับ ก็เราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะ Control Gain สำหรับช่องไหนนะครับ อย่างเช่นผมเสียบไมโครโฟนไว้ที่ช่องหนึ่งนะครับ เราก็สามารถเลือกตรงนี้แล้วก็ปรับ gain จากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราใช้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เราก็สามารถจ่ายไฟ phantom จากปุ่มตรงนี้ได้นะครับ วิธีการจ่ายไฟ phantom นะครับ ก็คือให้เรากดช่องที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดไฟ phantom ที่ตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็สามารถปรับ gain จากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค Hello check check one two check one two อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับจ่ายไฟ phantom ให้กับตัวไมโครโฟนของเรานะครับ ในกรณีที่ผมกดจ่ายไฟ phantom ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นตัว Universal Control นะครับ ก็จะทำการเปิดไฟ phantom จากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเราก็สามารถ control ผ่านตัว Universal Control ก็ได้นะครับ หรือจะ control ผ่านตัวหน้าจอของตัว Quantum เอช ดี ก็ได้ครับโอเคครับ ในส่วนของปุ่มถัดมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มของตัว Auto Gain นะครับ วิธีการใช้งาน Auto Gain นะครับ ก็คือให้เราเลือก Channel ที่เราต้องการจะใช้ Auto Gain นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการกด Auto ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นเวลาให้เรานะครับในการพูดใส่ไมโครโฟนนะครับ หรือว่าเล่นกีตาร์เข้าไปนะครับ มันก็จะทำการคำนวณตัวค่าของตัวไมโครโฟนให้เรานะครับ เท่านี้เราก็จะได้ gain ที่เหมาะสมกับตัวไมโครโฟนของเราเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ในส่วนถัดมานะครับ เราก็จะเจอปุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับ Control ฟังก์ชันต่างๆ ในตัว Quantum เอช ดี นะครับ ซึ่งค่า default ของมันนะครับ ก็จะ Control ตัวมอนิเตอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ตัว Control Monitor Level ให้ดูนะครับ สังเกตว่าก็จะมีไฟวิ่งนะครับอยู่ที่หน้าจอนะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้เลย และในส่วนถัดมานะครับ เราก็จะเจอกับปุ่มลำโพงที่มีรูปขีดตรงนี้นะครับ มันก็คือตัวปุ่ม mute นะครับ เราจะใช้ในการ mute ลำโพงนะครับ แล้วก็ในส่วนของหูฟังนะครับ เราสามารถ control ตัวเลเวลของหูฟังได้จากตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากดตัวหูฟังเรียบร้อยแล้วครับ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เราสามารถ control ความดังจากหูฟังตรงนี้ได้เลย ในกรณีที่เราใช้เสร็จแล้วเราก็สามารถกดออก หรือว่ากดไปที่ตัว main ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัววิธีการใช้งานนะครับของตัว Quantum HD สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Universal Control กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับ เราก็สามารถ Control ซอฟต์แวร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะไปลิงก์กับตัว Quantum HD ที่ตัวเครื่องนะครับอ่าอย่างเช่นผมจะเปิดไฟ Phantom นะครับ ผมก็สามารถกดที่ตัว Universal Control ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการจ่ายไฟ Phantom นะครับ เราก็สามารถ Control Gain จากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ และในตัวหน้าจอของตัว Universal Control นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน Low Cut มาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Patch ลบ ยี่สิบ ดี บี นะครับ ในกรณีที่เราใช้อัดงานเสียงที่มันดังๆ มากๆนะครับ เราก็สามารถใช้ปุ่ม Patch ตรงนี้ลดระดับสัญญาณลงมาได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน Auto Gain นะครับ เราก็สามารถกดจากตรงนี้ได้เลย ข้างล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับ gain นะครับ และในส่วนของ Send นะครับ เราจะสามารถ send สัญญาณนะครับออกไปที่ตัว Output สาม สี่ ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Output ของ Loopback หนึ่ง แล้วก็ Loopback สอง นะครับ เราก็สามารถส่งสัญญาณที่เราอัดเข้ามาเนี้ยออกไปที่ Output ต่างๆ ของเราได้นะครับ และในส่วนของข้างล่างนะครับก็จะเป็นตัว Fader นะครับ เราสามารถ control ความดังจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวความดังตัวนี้ก็จะถูกส่งออกไปที่ลำโพงนะครับ ข้อดีก็คือมันจะมีค่า latency ที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Mute Solo แล้วก็ pan ซ้าย pan ขวามาให้เราด้วยนะครับ ในส่วนของ Universal Control นะครับ ก็จะสามารถ control ได้ทั้งหมด สอง Input นะครับ ก็จะทำงานเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว fader สี่ fader ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถควบคุมสัญญาณ Loopback นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัดเพลงหรือว่าใช้งานในพวก Zoom หรือ Google Meet ต่างๆนะครับ เราสามารถ control ความดังจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งก็จะมีมาให้ทั้งหมดสองสเตอริโอนะครับ ก็คือจะมี ยู เอส บี หนึ่ง สอง นะครับ ผูก pan ซ้ายแล้วก็ pan ขวาไว้เรียบร้อยนะครับ เวลาเรา control นะครับ มันก็จะไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของตัว ยู เอส บี สาม และ สี่ ก็เหมือนกันนะครับทำงานเหมือนกันเลย และในส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของภาค control ช่อง Return นะครับ เราก็สามารถเลือกสัญญาณ Return ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ Output สาม สี่ นะครับ Loopback หนึ่ง Loopback สอง นะครับ เราก็สามารถ control จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถ control นะครับ Main Monitor นะครับ ได้จากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ สังเกตว่าถ้าผมเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตัว Quantum HD นะครับ ก็จะขยับตามด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Headphone นะครับเราก็สามารถ control ได้เหมือนกันนะครับ สังเกตว่าไฟของตัว Quantum HD สอง นะครับ ก็จะขยับตามนะครับ และก็ในส่วนของตัว Control นะครับ ก็จะมีความพิเศษก็คือเราสามารถปรับค่า dim ได้นะครับ เราสามารถ dim ตัวลำโพงเนี่ยให้เบาลงมาได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของตัวการ control fader ก่อนที่จะส่งออกไปที่มอนิเตอร์ของเรานะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นการใช้งานตัว Quantum HD สอง นะครับ รวมไปถึงตัวซอฟต์แวร์ Universal Control ครับที่ใช้งานในการ control ตัว Quantum HD สอง ตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดลองเสียบกีตาร์เข้าดูนะครับ เดี๋ยวเราไปลองรับชมเสียงกันได้เลยนะครับ